ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมี กำลังสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์จงถึงองค์พระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบัน บารมีพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์บารมีพระ โพธิสัตว์ เจ้าทุกๆพระองค์ บารมีพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สืบๆต่อกันมามีหลวงปู่พระครู เทพโลกอุดรหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อฤาษี วัดท่าซุงหลวงพ่อหนุนหลวงพ่อปานหลวงพ่อเล็ก หลวงพ่อองอาจและหลวงตามาเป็นที่สุข ขอหลวงปู่ดูจงรวมกำลังบารมี ทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลผ่านตัวข้าพเจ้าได้โปรด ฝากกระแสบุญไว้กับองค์พระพุทธมงคลมหาราช เพื่อที่ ได้แผ่กระแสบุญตลอดเวลาไปยังทุกดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ในอาณาบริเวณ เทวดาที่ปกปักรักษาองค์พระพุทธมงคลมหาราช และดวงจิตดวงวิญญาณทุกภพทุกภูมิวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลายโอปปาติกะ สัมภเวสีทั้งหลาย ได้อนุโมทนาผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ ร่วมกระทำไว้ดีแล้วตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต ได้อนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าที่ได้กระทำไว้ ทุกๆประการทุกลมหายใจเข้าออกเมื่อมีผู้ใดได้สวดคาถาจักรพรรดิได้กระทำความดีได้นั่ง สมาธิได้ปฏิบัติธรรม ขอ ผลบุญจงแผ่มายัง ที่องค์พระพุทธมงคลมหาราชและแผ่ไปยังทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ ขอท่านเท่า มหาราชทั้งสี่ท่านพญายมราชจงเป็นพยาน และ ได้โปรดแผ่บุญกุศลนี้ได้ตลอดเวลา ได้อนุโมทนาผลบุญทั้งหมดทั้งพวงและติดตัว ข้าพเจ้าทุกภพทุกภูมิ ตลอดไปด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ พุทธังอธิษฐามิธัมมังอธิษฐามิสังฆังอธิษฐามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิกำหนดไปทั้งสามแดนโลกธาตุ กำหนดไปที่บิดามารดาและหมู่ญาติทั้งหลายผู้มีพระคุณ ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย สัพเพ พุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขัง สัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขัง สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง หันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพ พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ